สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ มีดสักเล่มนะครับ มีดสักเล่มหนึ่งนะครับ <coughs> ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ตีร้อนจากเหล็กตะไบนะครับ เหล็กตะไบก็ฝักทำด้วยวัสดุ พี อี นะครับ ย้ำหมุดตาไก่นะครับ แล้วก็มีที่รัดเข็มขัดนะครับหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้นะครับที่รัดเข็มขัดหนึ่งจุดครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ล็อกตัวนี้ครับ ล็อกก็ได้นะครับครับใกล้ๆครับ ด้ามไม้ดำดงนะครับหกนิ้วนะครับหกนิ้ว แล้วก็ปลอกคอสแตนเลสนะครับผิวผิวขัดเงาคมขัดเงานะครับ เอาเฉพาะส่วนคมเพราะว่าส่วนสันนี่ผมจะทิ้งรอยตะไบเอาไว้นะครับ บางท่านก็อาจจะชอบทิ้งรอยตะไบบางๆเอาไว้นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตอกลายนะครับดูใกล้ครับลายครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลายอะไรครับ ลายเดาๆก็แล้วกัน <laughs> นะครับ ลายเดาๆนะครับ คมก็ใสใช้ได้เลยครับ สามารถส่องกระจกเห็นเงาได้เลยครับนะครับด้านนี้ก็ตอกลายนะครับ ลายเดาครับ <laughs> สวยมั่งไม่สวยมั่งครับนะครับ <coughs> ดูไกลครับ เป็นทรงควานช้างนะครับ ปลายแหลมควานช้างนะครับ ดูครับ <coughs> มีดทรงควานช้างเหล็กตะไบนะครับสำหรับใบนะครับ จากโคนใบไปถึงปลายใบสิบเอ็ดนิ้วครับสิบเอ็ดนิ้ว รวมความยาวทั้งหมดสิบเจ็ดนิ้วครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ <coughs> เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไม่มีใครจองนะครับสนใจก็ ทักเข้ามาครับ นะทักเข้ามาได้เลยนะครับราคาไม่สร้างตึกครับ ราคากันเองครับมีตะไบ ก็คิดว่าคมแหละครับ จากดูแล้วผมเปิดคมเอาไว้ที่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมา ทดสอบคมกัน ดูสักหน่อยนะครับว่า มีสะดุดบ้างไหมนะครับ <coughs> ช้าๆครับ หวานเจี๊ยบครับ ไม่สะดุดเลยครับ เหล็กตะไบนี่ ผมจะชอบตรงที่ ความคมของมันนี่แหละครับ ผมว่ามันคมได้ใจจริงๆนะครับ นี่เปิดเอาไว้ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าคมเกินนี้ก็ คงจะเป็นมีดโกนแล้วนะครับ มันก็จะเกินความจำเป็นนะครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้ด้วยนะครับก็เลย safe safe ลงมาบ้าง นะครับ safe safe ลงมาบ้าง <coughs> ราคาไม่สร้างตึกนะครับ ถ้าอยากทักเข้ามาก็ เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เบอร์โทรก็เบอร์นี้ครับเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ครับมาคุยกันได้ครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับมาคุยกันสนุกสนุกครับตามภาษาคนชอบมีด นะครับ มีดเล่มนี้ก็ทำเก็บเข้ากรุไว้นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณสามสิบเล่ม แต่เล่มนี้ เป็นเล่มสุดท้าย ของเหล็กตะไบที่ ทำเอาไว้นะครับ เก็บเข้ากรุไว้นะครับ <coughs> ตอนนี้มันเยอะครับ ที่บ้านก็ไม่มีที่เก็บแล้วนะครับมีด ก็เลย เอามาลงขายเผื่อมีคนชอบนะครับ ถ้าชอบก็ทักเข้ามาครับ ราคากันเองแน่นอนครับผม ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับผม ขอบคุณครับที่ ติดตามชม ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ <coughs> ก็ หวังว่าคงจะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม